มาใหม่นะครับ รถ Isuzu นะครับ ตัว สองจุดแปด โฟร์ วินนะครับ กับ Tiger สี่ประตู สองจุดห้า นะครับผมเกียร์ธรรมดาโฟร์นะครับ รถสภาพโคตรสวยคุณผู้ชม เดี๋ยววัน วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย น่าจะเป็นวันจันทร์คุณผู้ชมนะครับ นะครับ เข้ามาใหม่ สอง คันนะครับ เป็น Tiger สี่ประตู โฟร์ วินนะครับ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะครับ คันนี้ปี ศูนย์ห้า นะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ไม่วิ่งแสนต้นคุณผู้ชม เดี๋ยวคันนี้เนี่ยผมล้างแบบ full option ให้เลยนะครับ ดูดฝุ่นนะครับผมล้างยางอะไหล่ยางยางโคตรโคตรโหดคุณผู้ชมนะครับ เป็นยางตะกุยนะครับผม นี่คุณผู้ชม นี่เบาะผมเขาก็จะไปเก็บงานให้นะครับผมนี่ครับ อันนี้เกียร์โฟนะครับ โฟทั้งสองคันนะครับ ฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคุณผู้ชมนะครับผมนี่ครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ใครสนใจ Isuzu โฟ กับกระบะสี่ประตูโฟโทรสอบถามมาได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ